สวัสดีทุกท่าน วันนี้วันพระนะ เพิ่งจะรู้นะทุกท่าน ไม่น่าละยายมอนพูดคนเดียวตั้งแต่เช้า จนถึงตอนนี้แกยังไม่เลิกพูดคนเดียวอยู่ แกพูดคนเดียวมางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งมาประมาณสักหลายชั่วโมงแล้ว นนจะได้ยินเสียงแกพูดอยู่
วันนี้ไม่สบายใช่ไหม
ยายมอนนะกินข้าวอยู่ เดี๋ยวเอาน้ำเย็นไปให้แกก่อนนะท่านนี้ น้ำเย็นเจี๊ยบเลย คุณรหัสสะบอดีบ่ อ๋อ ฮ้อนอยู่บ่ยายมอน ฮ้อน แบบนี้ต้องกินน้ำเย็นเนาะ เอาอยู่บ่น้ำเย็นนะ เอาเสียนะ
ช่วงผู้ชายไผสิใส่ได้ล่ะ ผู้หญิงใส่บ่ได้ล่ะ
เอากินเลยน้ำเย็นนะ
วันพฤหัสวันนี้เสียเอ้ย
กินยังนะกาแฟบ่
กาแฟกาแฟ
โอ้กาแฟกินกาแฟแล้วกินน้ำเย็น เฮ็ดหยังนะเฮ็ดพากันเฮ็ดหยังนะ
โอ้ยเจ้าเฮีย
หาสูงเล่าจากรอไว้ใส่
หาสูง โอ้ระวังเจองูด้วยนะ
ไผสิเอาเรื่องเกงผู้ชายล่ะผู้หญิงใส่บ่ได้แล้วเฒ่าแก่ก็บ่เอาละ
เอากินข้าวกันยังอะไรยายมอนนะ
ปลานี่ดิปลา
ปลา
ปลาคอน้อยล่ะ
ปลาคอน้อยบ่
ก็เลยว่าวันพฤหัสก็ฮ้อนแล้วนะ
มีหยังกินล่ะบ่มีบ่
บ่มีอาหารหยังเด้ ปลาล่ะนี่ปลานี่
ฮะ
เก่งหน่อไม้จำเก่งหน่อไม้
ปลาคอแกงหน่อไม้
กินอิ่มอิ่มแล้วบ่ตอนนี้
อิ่มแล้ว
อิ่มหรือบ่อิ่มคันบ่อิ่มดิสิเอาอาหารมาให้นี่
อิ่มเลยอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเนาะเดี๋ยวจังหน่อย
ไว้เกิดจะ
คันหิวบอกเด้อเดี๋ยวสิเอาแนวกินมาให้ กินข้าวแซ่บๆแล้วก็กินน้ำเย็นๆเด้อพักผ่อน
มันอยากฮ้อนได้นี่
ครับผม
ฮ้อนขนาดเลย
มีแนวแซ่บๆให้กินอยู่ได้ แต่ว่าเยมอนอิ่มแล้วเนาะ เดี๋ยว
ฮ้อนมันฮ้อนเนี่ย
จังหน่อยคันหิวบอกเลยนะเดี๋ยวเสียมาให้
ฮ้อนฮ้อนค่ะ
เออ พัดลมเด้คือบ่เปิดฮ้อนนะ
แล้วนั่งก็มันฮ้อนเนี่ย
เอา
ก็เลยว่าลมก็บ่มีว่าฮ้อนฮ้อนขนาด ฮ้อนหมดหน้าตาเลยโอ้ยข้อยว่า
มึนหนหน้าตาเลยบ่
บ่ค่อยเป็นลมมันฮ้อนเกินไปนะ
ครับ เอา
ฮ้อนเหรอเจ้าบ่ฮ้อนบ่
ฮ้อนอยู่แล้ว
ฮ้อนเหรอ ฮ้อนมานั่งห่มก่อนละมันฮ้อน
แม่นอยู่ แม่นความคือเจ้าว่า โอ้หมาหน่อยนี่
มาหน่อย
มันอันนี้เราบ่กินเขาแล้วว่าหมานี่
กินแล้วจะไปใกล้มันดื้ออ่ะ
โอ้โอ้ตัวนี้นอนคักขนาดนั้นเนาะ
ก็บอกว่าให้จะดื้อจะดื้อบ่จะดื้อเด้อดื้อขนาดนั้นนะโอ้ยคนละวะ
มันฟังอยู่บ่
มันฟังอยู่แต่มันดื้อล่ะ
โอ
ค่อย้เมื่อยบอกแล้วมันขี้ดื้อ มาตัวน้อยๆขี้ดื้อขนาด
เออ
ไม่บอก
กลางคืนค่อยนอนละว่าเอ็งเที่ยคาค่อยว่าจะดื้อเด้อ
อืม
ว่ากูสิดื้อ มันดื้อแต่มันฟังบ่ฟังฟังอยู่น่ะแต่มันดื้อนะ
ฟังอยู่แต่มันดื้อเนาะ
มันฟังความคนอยู่แต่มันดื้อล่ะ
โอ้ เออ
มันดื้อเวลาบับอันใหญ่น่ะก็ผ่านไปผ่านมาหะนะเป็นห่วงคนน่ะนะ
เออเอาบ่
แต่ก็เจ้าบ่ฮู้อะนะ
อย่ามากัดเขาเนาะ
เออ คนเจ้าของ <coughs> ถ้า ท่านเห็นกับใครน่ะยังบ่ท่านเห็นเลยนะ
เออเอา ว่าสบายบอกกินบ่ยามีพาราอยู่เด้
เอาจากอะไร
เอาพาราเนาะ โอ้เอา
อย่าไปนี่ก็
พาราก็กินบ่นี่ บอกอันนี้บ่ไอบ่หรือว่าจะไดหรือปวดหัวอยู่บ่
ไอล่ะ ไอ
มันไอหอยมันแม่นแนวอยู่บ่กินพารานี่ไอนี่
จักบ่ฮู้เด้อ
เออ กินพารามันอาจจะไม่ตอบโจทย์นะน่าจะต้องเป็นแก้ไอหรือเปล่า
มีแกไออยู่บ่
แก้ไอบ่มีมีแต่พารา
เศร้าละพาราล่ะ
เศร้าเนาะเออเอาสัน
เก็บไว้ซะ
อืม อืม
<coughs> ไอกินพาราว่าแม่นแนวเสียด
แม่นต้องกินยาแก้ไอเนาะ ไปอนามัยใกล้ๆนี่
เด้อเข้าไปใกล้เด้อมันดื้อนี่เด้อ
ครับผมเออ
ยันบ่ทันเห็นนะนะมันดื้อนะเด้อ
เออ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 ครับ
มันดื้อ
เอากินซะน้ำนะน้ำเย็นนะ เอาน้ำเย็นๆมาให้กินนะชื่นใจมันเศร้าเย็นเลย
โอ้
อืม
เบรมัดดิเด้อ
อืม
อากาศร้อนๆแบบนี้ต้องนอนเวน นอนเปิดพัดลม
น้องน้อยก็ดื้อขนาดโอ้คนละบา
อืม
เจ็บหัว
นี่แต่แนวเจ็บเนาะ
มันขี้ดื้ออะ
เออ
ขี้ดื้อโพด
อากาศร้อนวันนี้ กาแฟก็กินแล้ว ข้าวก็กินแล้ว ขนมได้เอาอีกอยู่บ่
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ แม่น แม่นนะนี่อยู่บ่ ขนมที่กันว่าพอ
กินอะไร แซ่บอยู่ กินแล้วพอก่อน
พอกันมื้อนี้ มื้ออื่นจะเอาอีกเนาะ หมดปิ๊บนะเป็นของเจ้าละ ให้เจ้ากิน จะได้มีแฮงนอน
อย่าไปใกล้มันนะ อย่ามันขบเจ้า
มาน่ะ
อย่ามันขบเหรอ
ครับ
มันย่านอย่ามันขบ ตัวน้อยก็ย่านมันขบคนเหรอ มันขบคนย่านเลือดออกเหรอ น้อยอะ
เอากินน้ำกินข้าวบ่นี่ แค้นข้าวเลย ยำเย็นๆเลยนะ ไอ้หมอนนี่ โอ้ ชื่นใจบ่
เย็นเนาะ
เย็นแล้ว น้ำเย็นเนาะ ชื่นใจ เฮ้ย แซ่บขนาดเลย เห็นนี่มอนกินแล้วเป็นตาแซ่บ <sighs> โอ้ หมาน้อยก็อยากซอยเฮ็ดงานแน่นะ
ย่านมันขี้ดื้อย่านมันขบคน
นี่สองตัวนี่นอนแล้วนี่
มันบ่นั่นนี่ดอก มันหาขี้ดื้อเหรอ ขี้ดื้อโพด
นี่สองตัวนี่นอนแล้วพี่น้องเอ้ย
มันขี้ดื้อ
นอนเฮี้ยงกันเลย
มันดื้อเหรอ
เธอ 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 นอนเฮี้ยงกันเลยเนาะสูเนาะ สบายเนาะ นอนอยู่ไส้อีกต่างหาก สบายปานหมาเนาะสูเนาะ <laughs> เอา ยายมอนก็กินข้าวอิ่มแล้ว คันหิวขนมก็เอาจานมาเด้อ เดี๋ยวสิเอาขนมแบ่งให้
เวลาเฮ็ดงานจะไปใกล้แล้วมันดื้อเลย
ครับผม ได้เลย
มันดื้อ บอกว่ามันขี้ดื้อโพด
หมาน้อยเนาะ เอา เดี๋ยวอย่าไปใกล้มันพี่น้อง มันดื้อ ไปห่างๆก่อน เดี๋ยวเดินห่างๆหมาก่อน โอ้ย ส่องเบิ่งก่อน เงิน 100 ยังอยู่อยู่บ่ อ๋อ ยังอยู่อยู่ เงิน 100 เฮา ให้เพิ่นยืมพี่น้องเอ้ย ใส่อัก อ่ะ โอเคครับผม ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ